เซียนเจยุอีซินีหัวชัยนะคะ เซลแหม่มฮอนด้าปราจีนบุรีค่ะ วันนี้แหม่มอยู่กับ Honda City Turbo นะคะ รุ่น SV รุ่นนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวมุก ราคาจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คันนี้นะคะแหม่มเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้ามีฤกษ์รับรถ แต่เช้าเลยค่ะ เจ็ดโมงเช้าเลย ซึ่งคันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แหม่มจะพามาชมความงามของเขาค่ะ ซึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งเองกับมือเลยนะคะ เป็นชุดแต่ง ที่ด้านหน้านะคะ จะเป็นขีบดำแบบนี้ อ๋อและในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ แหม่มติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะเป็นเดิมๆเนาะตามรุ่นเขาเลย ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นขีบดำอีกเช่นเดียวกัน ด้านล่างจะเป็นสีดำนะ จะเป็นขอบข้างบนจะเป็นสีขาว ตัดข้างล่างสีดำ ตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวมุกได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ที่จับประตูของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมค่ะ อ่ามาดูในส่วนของสปอยเลอร์หลังกันบ้างค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสปอยเลอร์หลังแบบ อาร์ เอส นะคะ คันนี้ ตรงกลาง จะมีไฟ เป็นไฟเลี้ยวนะคะอ่าเป็นไฟเบรกค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ สเกิร์ตด้านหลังเลยมาดูกัน ฝั่งริมสุดนะคะ ก็จะเป็นการตัดขอบด้วยสีดำอีกเช่นเดียวกัน และที่โดดเด่นเลยนี่เลย จะเป็นท่อคู่นะคะ ในส่วนของท่อจริงลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ มันจะถูกซ่อนอยู่ด้านในเลยค่ะ จะไม่เห็นแน่นอน อ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกันแบบชัดๆค่ะ เป็นไงบ้างคะ หล่อเลยไหม ในส่วนของที่ลูกค้าขอติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วกันสาดนะคะ เป็นคิ้วกันสาดแท้โมดูโลเลย เดี๋ยวมาชม คอนโซลด้านหน้ากันบ้าง ในส่วนของ City Turbo รุ่น เอส วี นะคะ ภายในจะเป็นสี two-tone นะ จะเป็นแบบนี้ในตำแหน่งด้านแผงประตูคนขับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย รวมถึงคอนโซล ก็จะเป็น two-tone อีกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองมาดูระบบไฟกันบ้างค่ะ ในส่วนของตำแหน่งพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันควบคุมเครื่องเครื่องเสียงที่ฝั่งด้านซ้ายมือ อ่าหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้เลย ในส่วนของหน้าจอนะคะก็มีขนาดใหญ่ขนาด เจ็ด นิ้วเลยทีเดียว เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีระบบอ่า Eco Mode แล้วก็ Energy Stop ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นเบาะหนังนะ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ห้องโดยสารด้านหลัง ในส่วนของแผงประตูก็ยังคงเป็นทูโทนอีกเช่นเดียวกันนะคะ ระยะห่างจากเบาะแถวนั่งแถวที่สองกับแถวนั่งแถวที่หนึ่งนะคะ มีความกว้างพอที่จะสามารถพักเท้าได้อย่างสบาย รับรองว่าผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อย่างสบายแน่นอนค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Honda City Turbo นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว รุ่น S รุ่น V รุ่น เอส วี หรือรุ่น อาร์ เอส นะคะ ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับแมมได้เลย รถมีพร้อมส่งมอบ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมา มีรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ทักเข้ามาสอบถามแคมเปญสำหรับการจองรถภายในเดือนนี้ได้นะคะ แหม่มรอจัดแคมเปญแบบจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ